ก็ขอสวัสดีค่ะ มาเจอกันอีกครั้งนะคะ วันนี้สาวอีสานใต้ จะพามาดูมันหัวใหญ่ค่ะ มาดูนะคะ อันนี้เป็นพันธุ์นะคะ เป็นพันธุ์มันนะคะ เพื่อนๆมาดูนะคะ มันอะไรเอ่ย มาดูก่อนนะคะ มันอะไรเอ่ย เป็นมันอีเหลืองน้อยนะคะ ต้นมันนะคะ อันนี้มันสิบเดือนนะคะ เขาปลูกตั้งแต่ประมาณเดือนธันวาปลายปลายเดือนธันวานะคะ ปีที่แล้วนะคะ อีเหลืองน้อย อันนี้ อันนี้เขาระเบิดหัวแล้วนะคะ เห็นไหมรอยปุ๋ย เขาระเบิดหัวแล้ว เห็นรอยปุ๋ยไหมคะเพื่อนๆนะ รอยปุ๋ยนะคะ นี่ก็คือต้น ต้นมัน ต้นมันไม่สูงนะคะ ประมาณเพียงอกเท่านั้นเองนะคะ ต้นมัน หญ้าไม่มีนะคะ เพราะว่าเขาระเบิด เขาทำรุ่นมันเสร็จนะคะ เขาฉีดยาเนาะฉีดยา ต้นไม่สูงนะคะ ต้นไม่สูงเท่าไหร่ แต่สิบเดือนแล้วนะคะ ประมาณสิบไร่นะคะเพื่อนๆ จะให้มาดูหัวมันนะคะ หัวมันของเขาตอนแรกไม่ได้ ไม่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 ได้ดูแลเลยนะคะ ตอนแรกๆประมาณสามถึงสี่ห้าเดือน เพิ่งมาดูแลประมาณหกถึงเจ็ดเดือนแปดเดือนแล้วก็ถึงสิบเดือนนี้นะคะ แต่ก่อนก็ปล่อยปล่อยเลยนะคะ ค่ะ เรามาดูหัวมันนะคะ ตอนแรกเขาไม่ได้ทำมาดูเพราะสาวอีสานใต้แอบมาดูนะคะ อันนี้ไม่ใช่มันสาวอีสานใต้นะ แต่ได้ขนาดนี้ สาวอีสานใต้ก็คงจะมีตังเยอะนะคะ อันนี้สิบไร่ นะมาดูหัวมันค่ะ นะแอบมาดู มาขุดของเขานะคะ หัวมันเนี่ย นะคะ มาดู อันนี้นะคะ อันนี้ก็คือ นะคะ อันนี้ก็คือด้ามมีดนะคะ ด้ามมีด ด้ามมีด หัวอีเหลืองน้อยนะคะ ด้ามมีดจะให้ดูว่าความใหญ่ของเขาเนาะพูดถึงความใหญ่ของเขา ใหญ่กว่าด้ามมีดอีกนะคะ เรามาดูหัวทางนี้ด้วยนะคะมาดูหัวทางนี้ ทางนี้ อันนี้มันสิบเดือนนะคะเราจะมาดู เนี่ยหัวมัน หัวมันที่สวยนะคะ หัวมัน เนี่ย คนละเรื่องกันเลยนะคะ คนละเรื่องกันเลย หัวไม่เขาหัวของเขานี่ดกมากเลยนะคะ ทำมาระเบิดหัวที่หลังนะคะศูนย์ศูนย์หกศูนย์นะคะ สุดยอดเลยนะคะ แค่เง่าเดียวนะคะเนี่ยเง่าเดียว สาวอีสานใต้ก็อยากจะได้พันนะคะ แต่ก็คงจะแพงมากเลยต้นมัน นะถึงเพื่อว่า เขาปลูกไม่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 ถี่นะคะนี่เขาปลูกไม่ถี่เขาปลูกห่าง เพื่อนๆดูนะคะ เขาปลูก เขาจะปลูกประมาณร้อยยี่ น่าจะประมาณร้อยยี่นะคะ ร้อยยี่ ดินแยะดีเห็นไหม ดินแยะดีมากเลย ค่ะ อันนี้แอบมาทำนะแอบมาทำคลิปแอบมาดูมันของเขาพอผ่านเวลาขึ้นเขานะคะ ก็จะผ่านนะคะผ่าน ทุกวันเลยใจเราก็อยากจะดูเนาะพูดถึงว่าเราเห็นดินแยะดีจังแล้วต้นก็ไม่ค่อยสูงเท่าไหร่นะคะ ค่ะ คลิปนี้ก็ขอ นะคะ ขอกำลังใจนะคะเพราะว่าเป็นช่องเล็กๆนะคะเพิ่งทำยังได้ยังไม่ถึงปีเลยนะคะก็จะพยายามทำสิ่งที่มีสาระเยอะๆนะคะค่ะ อยากจะให้เพื่อนๆให้กำลังใจสาวอีสานใต้ด้วยนะคะค่ะแล้วก็ ค่ะถ้าใครติดตามก็จะนะคะ สาวอีสานใต้ก็จะติดตามกลับเหมือนกันนะคะค่ะอันนี้ก็ขอสวัสดีนะคะค่ะเนาะ